อ่าวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ วันนี้นะคะ ควานน้องพลายคำนะคะ เจ้าของช้างนะคะ จะพาน้องเดินอีกหนึ่งวันนะคะ โอ้ยคุกเข่านานแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ โอ้เดี๋ยวจะได้เดินออกกำลังกายแล้วนะคะ อืม เจ้าของจะพาเดินนะคะ พาน้องเดินออกกำลังกายอ่ะ ไปไปไป นี่นะคะ สีดอพลายคำนะคะ อ่ะไปไปไป เอ็กซ์ไซส์ยามเช้านะคะ ออกกำลังกายเนาะ ช้างเขาจะได้ผ่อนคลายไปด้วยนะคะ ดีกว่าอยู่หลักเดิมๆนะคะ พาเดินไปนั่นไปนี่บ้างเนาะ ไปแล้วนะคะ น้องได้เดินออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ อ่า ส่วนทางคุณแม่ก็จะพาคุณยายเดินนะคะ วันนี้คุณยายวรรณานะคะ พี่บัวทอง อ่าเดี๋ยวคุณพ่อจะพาคุณยายเดินนะคะ วันนี้จะพาคุณยาย อ่า ชมวิว อ่าเดิน กินลมชมวิวนะคะ วันนี้ เพราะว่าคุณยายมีโรคส่วนตัวค่อนข้างสูงเนาะ ต้องพาคุณยายได้ อ่าผ่อนคลายบ้างนะคะ ดีกว่าอยู่ที่เดิมๆที่เก่าๆนะคะ อ่ะคุณยายออกมาแล้วนะคะ โอ้วันนี้ คุณยายน่าจะอารมณ์ดีนะคะ พาเดินออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์หนึ่งวันจ้า คุณยายวรรณานะคะ โอ้คุณยายเดินเร็วมากเลยนะคะ อ่ะไปไหนไปไหนจะไปซ้ายหรือไปขวา อ่ะจะเดินหน้าหรือถอยหลังไปซ้ายไปขวาอ่ะไปขวาค่ะ อ่ะ โอ้ยเดินเร็วมากเลยคุณยาย โอ้ เอา
อ๋อ
เอาเอา เอาคุณยาย อืม เดินไวมากเลยนะคะ คุณยายของเรา คุณยายแวะอีกแล้วนะคะ
อ๋อ จาง
ทางนู้นก็เป็นน้องพลายคำนะคะ เดินมาไกลๆนะคะ เจ้าของช้างพาน้องเดินออกกำลังกายขานะคะ ทางนี้ก็เป็นคุณยายของเรานะคะ พาเดินออกกำลังกายนะคะ โอ้ยสิไปใส่น้องไม่ยายเฮ้านี่แม่ มาเล่นกินทางนี้ก่อนค่ะยายมา
ไอ้ไอ้กี่
ไปไหนยายไปไหนไปไหนคะ โอ้กินทั้งปากก็ออกทั้งดากน้ำคนเฮ้าเนาะ เฮ้ยไม่ใหญ่แหม มันมวนค่ะ อะไรคะ เป็นยังไงไหนบอกหมอมาสิอาการเป็นยังไงยายบอกไปต่อไม่รอแล้วนะคะไปต่อไม่รอแล้วจ้า เดินเร็วมาก โอ้ยคุณยายนี่เดินเร็วจริงๆเลยนะคะไม่รู้แกจะไปไหนนะคะ อ่า อืมอืม ไปแล้วนะคะไม่รอแล้วไปแล้วไปแล้วไม่รอเลยไม่รอเลย อ่า ให้มากินใบไผ่ โอ้แซ่บหลาย ดูนะคะใบไผ่ยอดไผ่อ่อนๆนะคะ ใบไผ่อ่อนๆนะคะ ระวังเหยียบน้ำนะยาย อือหือ แค่นี้ชิวๆมากนะคะ คุณยายบอกว่าแค่นี้ชิวๆมาก อ่ะไปต่อไปต่อ ไปไหนอีกโอ้คุณยายไปไหนคะ ไปได้ไหมนั่นโอ้โหโอ้โหโอ้โห อู้อู้ <laughs> ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคุณยายวรรณานะคะ นี่ ไปต่อไม่รอแล้วนะไปแล้วนะคะ คุณยายอินดี้ไปแล้วไปแล้ว ความสุขของคุณยายนะคะ ถูกใจแหละถูกใจคุณยายวรรณานะคะ ถูกใจถูกใจ อร่อยใหญ่เลยนะคะอร่อยใหญ่เลย โอ้ยเป็นช้างป่าแล้วคุณยายจะเข้าป่าแล้วไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะคะ อู้ มุดไปเลยโอ้ อู้วันนี้ให้คุณยายเป็นช้างป่าอีกหนึ่งวันนะคะ ชิวๆค่ะชิวๆค่ะ อู้ อู้ ไปแล้วนะคะ ชิวๆสบายหนึ่งวันนะคะวันนี้ให้คุณยายชิวๆสบายหนึ่งวันนะคะ เอ้ยถูกใจเลยนะคะได้กินใบไผ่นะคะเพราะว่า น้องๆช้างเขาจะชอบกินใบไผ่นะคะ ถูกใจถูกใจดูนะคะ ถูกใจคักถูกใจแห้ง อืม เปลี่ยนอาหารได้กินใบไผ่ได้เดินออกกำลังกายนะคะ เดินวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ถูกใจคุณยายใหญ่เลยนะคะ โอ้ยถูกใจใหญ่เลยนะคะคุณยายวรรณาของเรา อร่อยไหมคะยาย อร่อยไหมคะ โอ้ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะ ฮ่าฮ่า โอ้อร่อยใหญ่เลยนะคะ ยายบอกแซ่บหลายนะคะดูนะคะ อืบดึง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 นะคะใบ ไผ่อ่อนๆนะคะ อ่ะกินเลยยายตามใจฉันเลยตามใจฉันเลยนะคะ อู้ ถูกใจถูกใจนะคะ เช้านี้คุณยายได้อยู่ป่านะคะ เข้ามาป่าไผ่นะคะตรงนี้มีแต่ต้นไผ่เลยนะคะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ต้นไผ่เยอะมากนะคะตรงนี้ต้นไผ่เยอะมากนะคะ อ่า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวของน้องบ่อพลอย Family นะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ให้ผ่านวิกฤตโควิดรอบสามเนาะ สู้ๆนะคะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องปล่อยให้คุณยายได้ทานใบไผ่ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อ่าวันนี้ปล่อยให้คุณยายอยู่กับธรรมชาติไปก่อนนะคะให้อยู่กับพ่อควานไปก่อนนะคะ คุณแม่ต้องขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะลากันไปกับภาพของคุณยายเลยนะคะ คุณยายอินดี้นะคะวันวันนี้คุณยายมีความสุขที่สุดเลยนะคะได้อยู่กลางธรรมชาตินะคะ กับใบไผ่นะคะใบไผ่อ่อนๆนะคะ มุดไปไหนยายจะมุดไปไหนคะ โอ้หาหน่อไม้นะคะคุณยายไปหาหน่อไม้ได้กินไหม โอ้ยโอ้ยได้จริงๆด้วยนะคะคุณยายหาหน่อไม้เจอไหมเจอ เจอไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจะได้หน่อไม้ไหมนะคะโอ้มุดเข้าไปหาหน่อไม้นะคะ อุ้ยได้จริงๆด้วยโอ้ได้ค่ะได้อุนนี้ได้ค่ะโอ้ ยอดใหญ่เลยนะคะนี่ความสามารถคุณยายนะคะ โอ้เป็นหน่อไม้นะคะ เบลเลอร์เลยนะคะโอ้โหเก่งมากเลยค่ะคุณยายโอ้ยได้หน่อไม้รีบหันหลังกลับเลยนะคะ ความสุขของคุณยายวรรณาอือแซ่บหลายคุณยายบอกแซ่บหลาย ถูกใจถูกใจนะคะถูกใจคุณยายเลยนะคะโอ้โห หน่อไม้ลำใหญ่ๆเลยนะคะลำใหญ่ๆเลยนะคะโอ้โหโอ้โหความสามารถเฉพาะตัวนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องพักความน่ารักของคุณยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ